บทสนทนาธรรมถามตอบระหว่าง พระอานนท์กับพระพุทธเจ้าและพระสารีบุตร ขยายความจากสัญญาสูตร พระอานนท์ทูลถามถึงสมาธิที่ไม่มีการสำคัญหมายในโลกิยธรรม
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พึงมีได้หรือหนอแล การที่ภิกษุได้สมาธิ โดยประการที่ตนไม่พึงมีความสำคัญในปฐวีธาตุว่าเป็นปฐวีธาตุเป็นอารมณ์ ไม่พึงมีความสำคัญในอาโปธาตุว่าเป็นอาโปธาตุเป็นอารมณ์ ไม่พึงมีความสำคัญในเตโชธาตุว่าเป็นเตโชธาตุเป็นอารมณ์ ไม่พึงมีความสำคัญในวายโยธาตุว่าเป็นวายโยธาตุเป็นอารมณ์ ไม่พึงมีความสำคัญในอากาสานัญจายตนะว่าเป็นอากาสานัญจายตนะเป็นอารมณ์ ไม่พึงมีความสำคัญในวิญญาณัญจายตนะว่าเป็นวิญญาณัญจายตนะเป็นอารมณ์ ไม่พึงมีความสำคัญในอากินจัญญายตนะว่าเป็นอากินจัญญายตนะเป็นอารมณ์ ไม่พึงมีความสำคัญในเนวสัญญานาสัญญายตนะว่าเป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะเป็นอารมณ์ ไม่พึงมีความสำคัญในโลกนี้ว่าเป็นโลกนี้เป็นอารมณ์ ไม่พึงมีความสำคัญในโลกหน้าว่าเป็นโลกหน้าเป็นอารมณ์ และไม่พึงมีความสำคัญในรูปที่ได้เห็น เสียงที่ได้ยิน อารมณ์ที่ทราบ ธรรมที่รู้แจ้ง ที่ถึงแล้ว ที่แสวงหาแล้ว ที่ตรองตามแล้วด้วยใจ ก็แต่ว่าพึงเป็นผู้มีสัญญา การที่ภิกษุได้สมาธิเช่นนี้ พึงมีได้หรือหนอแล พึงมีได้อานนท์ การที่ภิกษุได้สมาธิโดยประการที่ตนไม่พึงมีความสำคัญในปฐวีธาตุว่าเป็นปฐวีธาตุเป็นอารมณ์ และอารมณ์อื่นๆทั้งหมดที่กล่าวมา ก็แต่ว่าพึงเป็นผู้มีสัญญา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พึงมีได้อย่างไรเล่า การที่ภิกษุได้สมาธิโดยประการที่ตนไม่พึงมีความสำคัญในอารมณ์เหล่านั้น ก็แต่ว่าพึงเป็นผู้มีสัญญา ดูก่อนอานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเป็นผู้มีสัญญาอย่างนี้ว่า ธรรมชาตินั่นสงบ ธรรมชาตินั้นประณีต คือความสงบแห่งสังขารทั้งปวง ความสละคืนอุปธิทั้งปวง ความสิ้นตัณหา ความสิ้นกำหนัด ความดับ นิพพาน ดูก่อนอานนท์ พึงมีได้อย่างนี้แหลการที่ภิกษุได้สมาธิโดยประการที่ตนไม่พึงมีความสำคัญในอารมณ์เหล่านั้น ก็แต่ว่าพึงเป็นผู้มีสัญญา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พึงมีได้หรือหนอแล การที่ภิกษุได้สมาธิ โดยประการที่ตนไม่พึงมีความสำคัญในปฐวีธาตุว่าเป็นปฐวีธาตุเป็นอารมณ์ ไม่พึงมีความสำคัญในอาโปธาตุว่าเป็นอาโปธาตุเป็นอารมณ์ ไม่พึงมีความสำคัญในเตโชธาตุว่าเป็นเตโชธาตุเป็นอารมณ์ ไม่พึงมีความสำคัญในวายโยธาตุว่าเป็นวายโยธาตุเป็นอารมณ์ ไม่พึงมีความสำคัญในอากาสานัญจายตนะว่าเป็นอากาสานัญจายตนะเป็นอารมณ์ ไม่พึงมีความสำคัญในวิญญาณัญจายตนะว่าเป็นวิญญาณัญจายตนะเป็นอารมณ์ ไม่พึงมีความสำคัญในอากินจัญญายตนะว่าเป็นอากินจัญญายตนะเป็นอารมณ์ ไม่พึงมีความสำคัญในเนวสัญญานาสัญญายตนะว่าเป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะเป็นอารมณ์ ไม่พึงมีความสำคัญในโลกนี้ว่าเป็นโลกนี้เป็นอารมณ์ ไม่พึงมีความสำคัญในโลกหน้าว่าเป็นโลกหน้าเป็นอารมณ์ และไม่พึงมีความสำคัญในรูปที่ได้เห็น เสียงที่ได้ยิน อารมณ์ที่ทราบ ธรรมที่รู้แจ้ง ที่ถึงแล้ว ที่แสวงหาแล้ว ที่ตรองตามแล้วด้วยใจ ก็แต่ว่าพึงเป็นผู้มีสัญญา การที่ภิกษุได้สมาธิเช่นนี้ พึงมีได้หรือหนอแล พึงมีได้อานนท์ การที่ภิกษุได้สมาธิโดยประการที่ตนไม่พึงมีความสำคัญในปฐวีธาตุว่าเป็นปฐวีธาตุเป็นอารมณ์ และอารมณ์อื่นๆทั้งหมดที่กล่าวมา ก็แต่ว่าพึงเป็นผู้มีสัญญา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พึงมีได้อย่างไรเล่า การที่ภิกษุได้สมาธิโดยประการที่ตนไม่พึงมีความสำคัญในอารมณ์เหล่านั้น ก็แต่ว่าพึงเป็นผู้มีสัญญา ดูก่อนอานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมเป็นผู้มีสัญญาอย่างนี้ว่า ธรรมชาตินั่นสงบ ธรรมชาตินั้นประณีต คือความสงบแห่งสังขารทั้งปวง ความสละคืนอุปธิทั้งปวง ความสิ้นตัณหา ความสิ้นกำหนัด ความดับ นิพพาน ดูก่อนอานนท์ พึงมีได้อย่างนี้แหลการที่ภิกษุได้สมาธิโดยประการที่ตนไม่พึงมีความสำคัญในอารมณ์เหล่านั้น ก็แต่ว่าพึงเป็นผู้มีสัญญา
ข้าแต่พระผู้มีพระภาค การปฏิบัติเช่นนี้ช่างละเอียดอ่อนยิ่งนัก สิ่งที่ข้าพระองค์สงสัยยิ่งคือ เหตุใดภิกษุจึงต้องละสัญญาในอารมณ์อันละเอียดอ่อน เช่น อรูปฌานสี่ ไปจนถึงรูปที่ได้เห็น ธรรมที่รู้แจ้ง และการเข้าถึงสมาธิเช่นนี้ ต่างจากการเข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะอย่างไร ในเมื่อล้วนเป็นการพยายามละสัญญา
ดูก่อนอานนท์ โลกทั้งสามนั้น คือ กามโลก รูปโลก และอรูปโลก แม้การก้าวพ้นจากกามโลกไปสู่พรหมโลก รูปโลก และอรูปโลก ก็เป็นเพียงการยกระดับจิตไปสู่ความสุขที่ประณีตกว่า อารมณ์ทั้งหลายที่เธอเพิ่งกล่าวถึง ล้วนเป็น สังขาร ซึ่งยังไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และเป็นอนัตตา รูปฌานและอรูปฌานนั้น แม้จะนำมาซึ่งความสุขและอายุที่ยืนยาว แต่ก็ยังเป็นความสุขที่ตั้งอยู่บนสังขาร ไม่พ้นจากไตรลักษณ์ ความยินดีในรูปฌานเรียกว่ารูปราคะ และความยินดีในอรูปฌานเรียกว่าอรูปราคะ ซึ่งเป็นเครื่องผูกมัดสัตว์ไว้ในวัฏฏะสงสาร แม้สัญญาเองก็เป็นขันธ์ห้า สัญญาที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน ล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และเป็นอนัตตา สัญญาของบุรุษนั้นเกิดขึ้นอย่างหนึ่ง ดับไปอย่างหนึ่ง หากยังยึดติดในสัญญา ไม่ว่าจะเป็นสัญญาในรูปฌานหรืออรูปฌาน เช่น สัญญาละเอียดประกอบด้วย อากาสานัญจายตนะ หรือเนวสัญญานาสัญญายตนะ เธอย่อมไม่พ้นจากการเวียนเกิดเวียนตาย ภิกษุ ผู้ปรารถนาความหลุดพ้นอย่างแท้จริง ต้องคลายความยึดมั่นในขันธ์ห้า เพราะขันธ์ห้าเปรียบเหมือนภาระอันหนักที่บุคคลแบกไว้ ดังนั้น การไม่สำคัญหมายในธาตุทั้งสี่ อายตนะทั้งหลาย โลกนี้ โลกหน้า หรือแม้แต่สิ่งที่รู้แจ้งด้วยใจ จึงเป็นการวางภาระทั้งสิ้น
เมื่อละสัญญาในโลกียธรรมทั้งหมดแล้ว สัญญาที่คงเหลืออยู่ คือสัญญาเดียวที่เพ่งไปที่ธรรมชาตินั่นสงบ สัญญานี้มีคุณสมบัติอย่างไร และเกี่ยวโยงกับการปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นอย่างไรเหลือพระเจ้าข้า
สัญญาที่ภิกษุใช้ในขณะนี้ คือนิพพานสัญญา เป็นสัญญาที่บริสุทธิ์ เป็นไปในเนกขัมมะ คือความไม่พยาบาท ความไม่เบียดเบียน โดยมีเป้าหมายคือ การเห็นความจริงว่า ธรรมชาตินั่นสงบ ธรรมชาตินั้นประณีต ซึ่งหมายถึงพระนิพพาน การที่ภิกษุใช้สัญญานี้เพียงอย่างเดียว เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย คือนิพพิทา เพื่อคลายกำหนัด คือวิราคะ และเพื่อความดับ คือนิโรธ ในสัญญาที่เป็นปัจจุบัน เมื่อคลายกำหนัดแล้วย่อมหลุดพ้น คือวิมุตติ การปฏิบัตินี้เป็นการรวบรวมกำลังของสมถะและวิปัสสนาเข้าด้วยกัน สมถะคือการทำจิตให้สงบตั้งมั่น วิปัสสนาคือการใช้ปัญญาเห็นแจ้งไตรลักษณ์ เมื่อจิตสงบด้วยสมาธิแล้ว จิตนั้นต้องออกพิจารณาเห็นว่า แม้ความสงบนั้นก็ยังไม่เที่ยง จากนั้นจึงน้อมจิตไปสู่ความสงบขั้นสูงสุดที่มิใช่สังขาร คือพระนิพพาน
ถ้าเช่นนั้น การเจริญสมาธิในลักษณะนี้จัดเข้าในแนวทางสมถยานิกะ ที่ต้องบรรลุฌานก่อน แล้วจึงใช้อารมณ์ฌานนั้นเป็นบาทฐานของวิปัสสนา หรือจัดเข้าในวิปัสสนาญาณิกะ ที่ใช้ปัญญาล้วนๆโดยมีคณิกะสมาธิเป็นพื้นฐานพระเจ้าข้า ดูก่อนอานนท์ธรรมทั้งสองนี้ย่อมเกิดขึ้นควบคู่ไปด้วยกันเสมอไป เพราะสมถะและวิปัสสนาคือองค์ของอริยมรรคนั่นเอง วิปัสสนาได้แก่สัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะ ส่วนสมถะได้แก่องค์มรรคที่เหลืออีกหกข้อ ในการเข้าถึงสมาธิที่ไม่มีการสำคัญหมายในสิ่งใดเลยนี้ ภิกษุนั้นกำลังใช้สมาธิ สมถะเป็นฐานแล้วเจริญปัญญา วิปัสสนา พิจารณาเห็นขันธ์ห้า การละสัญญาในโลกียธรรมทั้งหมด ตั้งแต่ธาตุทั้งสี่ไปจนถึงอรูปฌานขั้นสูงสุด คือเนวสัญญานาสัญญายตนะ ถือเป็นกระบวนการที่ละเอียดอ่อน ยิ่งกว่าฌานธรรมดา การละความสำคัญหมายในอารมณ์ต่างๆ ที่เธอทูลถามนั้น เป็นการปฏิบัติเพื่อสมุจเฉทวิมุตติ คือความหลุดพ้นจากกิเลสที่ตนตัดขาดแล้วด้วยอริยมรรค โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือ นิสรณวิมุตติ คือความหลุดพ้นด้วยการออกไปเสีย ได้แก่พระนิพพาน ในการละอารมณ์เหล่านี้ การปฏิบัติในธรรมานุธรรมปฏิปัตติ หรือการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม มีความสำคัญเพียงใดต่อการบรรลุอริยบุคคลในขั้นตอนเหล่านี้ อานนท์ การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม คือการทำข้อปฏิบัติย่อยให้สอดคล้องกับหลักใหญ่ คือนิพพาน ผู้ใดบรรลุธรรมได้จริง ย่อมได้ชื่อว่ารู้ชัดศาสนาแล้ว ซึ่งหมายถึงรู้แจ้งในไตรสิกขา คือ อธิศีลสิกขา อธิจิตตสิกขา และอธิปัญญาสิกขา ในการเจริญวิปัสสนาเพื่อก้าวข้ามพรหมโลก ผู้ปฏิบัติต้อง หนึ่ง พิจารณาเห็นโทษของฌานทั้งหลาย เพราะแม้ความสุขในฌานจะยอดเยี่ยมเพียงใด แต่ก็ยังเที่ยง ยังมีวันสิ้นสุด สอง ละความยึดมั่นในขันธ์ห้า
สาม ใช้ปัญญาเห็นว่า แม้แต่สมาธิอันประณีตก็ยังดับ ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง และ สี่ อาศัยสัญญาสุดท้ายคือ นิพพานสัญญาที่เป็นไปเพื่อการละสังขาร เมื่อภิกษุได้บรรลุสมาธิอันบริสุทธิ์นี้แล้ว เธอย่อมเข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ คืออเสขบุคคล ซึ่งเป็นผู้บำเพ็ญไตรสิกขาให้บริบูรณ์ครบทั้งสามส่วน และเป็นผู้มีตนอันพัฒนาแล้ว คือภาวิตัตตะ พระอานนท์แสดงความชื่นชมในพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคแล้ว ข้าแต่ท่านสารีบุตรผู้มีอายุ กระผมเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ได้ทูลถามเนื้อความนี้ แม้พระผู้มีพระภาคก็ทรงพยากรณ์เนื้อความอันนี้ ด้วยบทเหล่านี้ ด้วยพยัญชนะเหล่านี้ ดูก่อนท่านสารีบุตรผู้มีอายุ พึงมีได้หรือหนอแล การที่ภิกษุได้สมาธิโดยประการที่ตนไม่พึงมีความสำคัญในปฐวีธาตุเป็นปฐวีธาตุเป็นอารมณ์ ก็แต่ว่าพึงเป็นผู้มีสัญญา ดูก่อนท่านอานนท์ผู้มีอายุ พึงมีได้ ดูก่อนท่านสารีบุตรผู้มีอายุ พึงมีได้อย่างไรเล่า การที่ภิกษุได้สมาธิโดยประการที่ตนไม่พึงมีความสำคัญในอารมณ์เหล่านั้น ก็แต่ว่าพึงเป็นผู้มีสัญญา ดูก่อนท่านอานนท์ผู้มีอายุ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเป็นผู้มีสัญญาอย่างนี้ว่า ธรรมชาตินั่นสงบ ธรรมชาตินั่นประณีต คือความสงบสังขารทั้งปวง ความสละคืนอุปธิทั้งปวง ความสิ้นตัณหา ความสิ้นกำหนัด ความดับ นิพพาน ดูก่อนท่านอานนท์ผู้มีอายุ พึงมีได้อย่างนี้แล การที่ภิกษุได้สมาธิ โดยประการที่ตนไม่พึงมีความสำคัญในอารมณ์เหล่านั้น ก็แต่ว่าพึงเป็นผู้มีสัญญา ดูก่อนท่านสารีบุตรผู้มีอายุ น่าอัศจรรย์ ไม่เคยมีมาแล้ว การที่อรรถกับอรรถ พยัญชนะกับพยัญชนะของพระศาสดาและของสาวก เปรียบเทียบกันได้ เสมอกัน ไม่ผิดกันในบทที่เลิศนี้
ดูก่อนท่านอานนท์ความสอดคล้องนี้ย่อมเป็นเครื่องยืนยันว่า อริยมรรคเป็นทางเดียวที่นำไปสู่ความหลุดพ้น เพราะอริยมรรคนั้นเป็นธรรมที่กำหนดแน่นอนในทางที่ถูก สัมมตนิยาม ซึ่งประกอบด้วย ศีล สมาธิ และปัญญา ที่ทำงานร่วมกันอย่างสมดุล มัคคสมังคี ธรรมที่พระศาสดาทรงแสดง และที่กระผมได้บรรลุนั้นเป็นธรรมเดียวกัน เพราะเป็นโลกุตตรมรรคที่ไม่มีการปะปนกับโลกิยะ ไม่ว่าจะเป็นพระอรหันต์ประเภทใด ไม่ว่าจะเป็นสุขวิปัสสโก ผู้เจริญวิปัสสนาล้วน หรือเตวิชโช ผู้ประกอบด้วยวิชชาสาม ทุกท่านล้วนต้องอาศัย อาสวัคยญาณ คือญาณที่ทำให้อาสวะสิ้นไป เพื่อชำระกิเลส การใช้สัญญาที่มุ่งตรงสู่นิพพานนี้ เป็นการเข้าถึงปัญญาวิมุตติ โดยมีปัญญาเป็นตัวนำ แม้แต่พระอรหันต์ผู้เป็นปัญญาวิมุตติ ก็ต้องอาศัยสมาธิที่จำเป็น อย่างน้อยก็เป็นเจโตวิมุตติ ในความหมายที่อาศัยสมาธิเท่าที่จำเป็น เมื่อจิตวางขันธ์ห้าได้โดยสิ้นเชิง นั่นคือการก้าวข้ามโลกทั้งสามและเข้าสู่พระนิพพาน ดังนั้น การที่ภิกษุในสัญญาสูตรนี้ สามารถวางความสำคัญหมายในทุกอารมณ์ได้ทั้งหมดแล้ว เหลือไว้เพียงสัญญาแห่งความสงบอันประณีต ย่อมแสดงถึงความบริบูรณ์แห่งการพัฒนาตนตามไตรสิกขา ซึ่งทำให้หลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวงโดยชอบ และบรรลุถึงความเป็นภาวิตตะ ที่เป็นเป้าหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนา
การใช้สัญญาเพื่อละสัญญาในธรรมวินัยนี้ การสนทนาในสัญญาสูตรนี้ ชี้ให้เห็นถึงความซับซ้อนของการบรรลุธรรมในระดับสูงสุด โดยเฉพาะการใช้สัญญา ความจำได้หมายรู้ เพื่อขจัดสัญญาอื่นๆ จนกระทั่งนำไปสู่ความหลุดพ้นที่เด็ดขาด หนึ่ง การไม่สำคัญหมายในโลก โลกิยสัญญา ภิกษุต้องละการยึดถือในอารมณ์ทั้งหมด ตั้งแต่ธาตุหยาบ ปฐวี เป็นต้น ไปจนถึงอารมณ์ละเอียดของอรูปฌาน อารมณ์เหล่านี้ล้วนเป็นสังคตะ คือสิ่งที่เกิดจากปัจจัยปรุงแต่งและต้องเสื่อมสิ้นไป หากผู้ปฏิบัติยังคงติดข้องอยู่ ย่อมเกิดวิปลาส คือความเห็นผิด แม้แต่ความสุขในฌานก็ยังเป็นทุกข์ เพราะถึงการต้องเคลื่อนจากภูมิเดิม สอง การใช้สัญญาเดียว นิพพานสัญญา สัญญาที่เหลืออยู่ คือการกำหนดรู้ว่า ธรรมชาตินั่นสงบ ธรรมชาตินั้นประณีต สัญญานี้มีคุณสมบัติเป็นวิมุตติ เป็นความหลุดพ้นด้วยการสละคืนอุปธิทั้งปวง ซึ่งเป็นการเจริญวิปัสสนาภาวนา โดยการน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุ คือพระนิพพาน อุปมาเพื่อสรุปความเข้าใจ
การปฏิบัติธรรมเพื่อละโลกิยสัญญาในสัญญาสูตรนี้ เปรียบเสมือนนายช่างที่ใช้เครื่องมือพิเศษ สมมุติว่าเครื่องมือทั่วไป เช่น ฌานและสมาบัติ สามารถทำลายกิเลสอย่างหยาบได้เพียงชั่วคราว วิกขัมภนวิมุตติ แต่การเข้าถึงสมาธิขั้นสูงสุดนี้ คือการใช้เครื่องมือชิ้นสุดท้ายที่ประณีตที่สุด นิพพานสัญญา เพื่อทำลายรากแก้ว ของกิเลส อนุสัย เครื่องมือนี้ไม่ใช่การเพ่งวัตถุ แต่เป็นการกำหนดหมายถึงความว่างเปล่าที่เป็นเป้าหมายสูงสุด พระนิพพาน ซึ่งเป็นความดับสนิทแห่งเชื้อเพลิงโดยสิ้นเชิง เมื่อจิตใช้ความสำคัญหมาย อันเป็นอมตะเป็นฐานแล้ว ย่อมหลุดพ้นจากเครื่องผูกมัดทั้งปวง สัญญานี้จึงเป็นเสมือนกุญแจทองคำที่ไขออกจากคุกแห่งสังสารวัฏได้สำเร็จ โดยไม่สนใจแม้แต่ห้องขังที่หรูหราที่สุด พรหมโลก